เพราะว่าเม็ดมันเยอะดีมัน เป็นแบบไหนอะเห็นว่าพอใส่ช่วงลูกเริ่มใหญ่แล้วนี่พอลูกโตเขาบอกมันเม็ดมันจะมากขึ้นก็เลยอย่างของสาริกานี่เขาช่วงที่ว่าลูกใหญ่เขาจะ ไม่ค่อยจัดใส่กันเขาบอกว่า พอใส่แล้วเม็ดมันมันจะมากเม็ดมันจะใหญ่ มันก็เลยสงสัยมัน ว่า
มันก็เป็น ที่เขาเขาเขาลองนะความเชื่อมันเป็นที่สายพันธุ์นะครับสายพันธุ์ เหมือนอมรทองเหมือนกันนะครับหรืออมูซันคิงมะเนี่ยพวกนี้มันจะรีบนะครับ เม็ดเม็ดจะรีบเราก็ใส่ปุ๋ยเหมือนกันนะครับในช่วงที่ขยายเนื้อนะครับตรงนี้นะครับมันก็ปุ๋ยปุ๋ยเนี่ยไม่ไม่ เกี่ยวข้องนะครับเป็นเรื่องของสายพันธุ์มากกว่านะครับที่เป็นความเชื่อเป็นสายพันธุ์นะ ของเขาเนี่ยครับ ใน ใน บางที ครับ ตรงตรงนี้เนี่ยครับเหมือนโมนันคิงเนี่ยครับก็ไปไปใส่ปุ๋ยยังไงมันก็รีบครับถ้าเป็นสายพันธุ์แท้นะครับ บางทีเขาก็ อาจจะจะไปเจอตรงนี้ครับสายพันธุ์บางต้นเนี่ยครับมันก็ เม็ดใหญ่บางต้นก็เม็ดเล็กนะ เพราะในช่วงที่พัฒนาเนื้อเนี่ยครับถ้า ถ้าเป็นหมอนทองนะครับพวกมูซังคิงเนี่ยครับที่ที่เป็นทุเรียนพันธุ์พวกเนี้ย ถ้าถ้าไม่มีโพแทสเซียมนะครับไม่ใส่ปุ๋ยเนี่ย การสร้างเนื้อครับมันก็จะทำได้น้อยนะครับลูกมันก็จะเล็กนะครับเพราะไม่ใส่ปุ๋ยก็คิดว่าไม่ไม่ได้นะครับในช่วงที่เร่งผลเร่งโตเนี่ยครับ
น้องซัน เออพี่เล็กจะถามเรื่องมังคุดหน่อยค่ะเออพอลูกลูกลูกประมาณเท่าหัวแม่มือเราก็ใส่ปุ๋ยยาวๆเลยใช่ไหม
น้ำหนักรสชาติมันจะ drop ไปหมดเลยนะครับ ก็คิดว่ามันไม่น่าเป็นที่สายพันธุ์มากกว่าครับนะ ปุ๋ยไม่น่าจะเกี่ยวครับผมครับครับใช่ครับนะก็เอ่อตอนนี้มังคุดเนี่ยครับ
ดอกกำลังไหลมาค่ะกำลังแตกปากนกแก้วด้วยแล้วก็มีเท่าหัวแม่มือก็มีบ้างของพี่นะ
ออกดอกไหลไหมครับดอกไหลไหม คือดอกออกแบบไม่หยุดอ่ะ
แล้วก็ดอกบานก็มี
ครับครับ
มาเรื่อยๆก็สะสมอาหารไว้
ครับปกติ ของพี่เล็กเนี่ยครับจะเอาจะเอา ปริมาณเยอะหรือว่าปล่อยให้ไหลหรือว่าจะเอาแบบ ทำไซส์ใหญ่ๆอะครับคิดว่า
เออของพี่เน้นไซส์ค่ะ
ในไซส์ใหญ่ๆนะครับ
ค่ะ
เพราะนั้นก็ ตรงนี้ก็เคยเคยใช้จิ๊บเบอร์รินฉีดช่วยไหมครับ ในช่วงที่เราเอาดอกพอเพียงพอแล้วอย่าให้มันไหลครับ
ไม่เคย
ให้ให้มันมันหยุดออกดอก
ไม่เคยค่ะ
ครับ มีมีตัวตัวช่วยก็คือจิ๊บจิ๊บฉีดนะครับถ้าเราเราเห็นว่าดอกเราพอแล้วไม่อยากให้ดอกมันออกไม่หยุดอะออกเอาเพราะว่าถ้าดอกมากไป ลูกมากไปไซส์มันก็จะแย่งอาหารมันจะเล็กใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตัวนี้ครับก็ จิ๊บ จิ๊บเนี่ยครับหนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรเนี่ยครับฉีดฉีดพ่นนะครับในช่วงที่เราเอาดอกพอแล้วนะครับ มันก็จะดอกเนี่ยมันจะหยุดไหลนะครับแล้วก็ให้ปุ๋ยปกติได้เลยครับดอกมันก็จะประมาณสักสิบห้าวันเนี่ยครับพอจิ๊บทำงานจะหยุดไหลมันก็จะเพียงพอมันก็จะหยุดแค่นั้นนะครับก็เนี่ยมันเราก็จะได้ไซส์ใหญ่ครับนะก็ก็ใส่ปุ๋ยเดินปุ๋ยได้เลยแต่นะตัวแคลเซียมเนี่ยสำคัญมากนะครับในช่วงที่ติดดอกออกผลเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
ปุ๋ยน้ำในชุดที่ชุดสองนะครับที่เป็นแคลเซียมนะตัวแคลเซียมโบรอนนั่นแหละเราก็พ่น ปกติความถี่เนี่ยครับสิบห้าวันหรือสิบวัน
สิบห้าวันค่ะ
สิบห้าวันนะครับระวังไรแดงด้วยนะ
ค่ะฉีดอยู่ค่ะเพี้ยด้วยเพี้ยด้วยเพี้ยไฟ
ไอ้ไม่ใช่เพลี้ยไฟเพลี้ยไฟ ผสมเข้าไปเลยครับเพลี้ยไฟนะครับเดี๋ยว
ค่ะ อืมค่ะ
อันตรายเพลี้ยไฟเดี๋ยวนี้มันมันดื้อมากเลยเพลี้ยไฟเนี่ยครับ ก็ก็ บางทีสิบห้าวันเนี่ยครับถ้ามันมีมันไม่ค่อยอยู่นะครับจริงๆก็เดี๋ยวนี้ก็จะลดเวลาจากสิบห้าเนี่ยมาเหลือสิบวันนะครับเพื่อช่วงนี้ให้ผิวมันสวยถ้าเพื่อไฟลงปุ๊บเนี่ยครับบางทีพลาดเนี่ยมันก็จะทำให้มียางไหลได้มันไปกินเปลือกมังคุดนะครับเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ ค่ะ
พอระวังเพี้ยไฟอย่างเดียวมันไอราคามันก็สูงแน่นอนนะของพี่ไซส์ใหญ่ด้วยนะครับใช้ปุ๋ยไม่ว่าจะเป็นอาจจะเอาศูนย์ศูนย์หกศูนย์มาผสมนะครับในอัตรายี่สิบกิโลต่อร้อยนะครับปุ๋ยของเราร้อยก็ได้นะครับแต่มังคุดเนี่ยไม่ผสมก็ได้นะครับก็คือใช้หกสามสามไปเลยใช้มูลค้างคาวหรือใช้ตัว ซุปเปอร์แคลเซียมหก หก เจ ซี หกสามสามทั้งสองตัวนี้ใส่ไปในช่วงที่เราเอาดอกพอละเราก็เริ่มใส่เลยได้เลยครับเดินปุ๋ยเนี่ยมีวิธีการเดินปุ๋ยเนี่ยหลากหลายมากเลยครับก็คือบางคนเนี่ยครับใส่
ค่ะค่ะ
ใส่ทุกสิบวันนะครับมังคุดแต่ใส่น้อยๆเพราะมังคุดเนี่ยรากรากมันไม่ไม่เยอะนะครับเหมือนกับปาล์มเหมือนกับทุเรียนนะครับใส่น้อยๆใส่ทีละใส่ครึ่งกิโลพวกนี้ครับไม่ได้ใส่เยอะนะครับประมาณเรียกว่า สี่ห้ากรัมแล้วก็ลดน้ำนะครับแล้วพอสิบวันแล้วก็ใส่อีกนะครับหรือพี่เล็กเนี่ยใส่ใส่วิธีไหนครับ
ของ
นะของของพี่เล็กเนี่ยใส่เป็นครั้งครั้ง
ของพี่ เอ่อ ใส่เป็นใส่เป็นครั้งค่ะเอ่อ
ใส่เป็นครั้ง
เอ่อ
ประมาณ
ประมาณครึ่งเดือนใส่ครึ่งเดือนใส่
กี่กิโลได้ครับ สิบห้าวันใส่หนึ่งครั้ง
โอ้
ครับใส่ประมาณเท่าไหร่ได้ครับ
ต้นต้นละสองกิโล ต้นละสองกิโลใส่แต่เจซีหกสามสาม
ครับ ได้นะครับก็
ของของพี่ต้นใหญ่ของพี่ตั้งแต่อ่ารุ่นอายุฟลอเรส
อ๋อ โอ้ครับครับสองกิโลครับ โอเคเลยครับ
ได้ไหมสิบห้าวันครั้ง
ได้ครับได้ครับ ก็ในช่วงนี้ก็มังคุดเนี่ยเอ่อมันจะให้ขยายผลไซส์มันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับใส่ใส่เยอะ ไม่เป็นไรครับนะใส่เยอะไม่เป็นไรนะปุ๋ยของเราเนี่ยมันเปลืองอย่างเดียว
อ๋อแต่ เออก่อนที่ผ่านมาพี่ไม่เคยเอาไอ้สูตรเออศูนย์ศูนย์หกศูนย์มาผสมเลย
ครับ ครับก็
อืม
ratio ใกล้เคียงกันนะครับก็คือเป็นสองหนึ่งสี่นะครับถ้าหนึ่งร้อยกิโลศูนย์ศูนย์หกศูนย์ไปใส่ในช่วงที่บำรุงลูกเนี่ยก็จะเป็นสองหนึ่งสี่ทันทีครับเติมยี่สิบกิโลต่อร้อยกิโลนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าแล้วก็หว่านเหมือนอัตราที่หว่านหว่านเท่าเดิมนะครับก็คือสิบห้าวันเราหว่านสองกิโลก็ผสมแล้วก็หว่านเท่าเดิมครับก็ก็สองกิโล
ค่ะ
นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะได้ขนาดรสชาติที่เพิ่มขึ้นนะครับนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับที่ มังคุดจะไม่เหมือนทุเรียนนะมังคุดก็โพแทสเซียมเราไม่ไม่ ไม่ได้ใช้เยอะเหมือนกับทุเรียนเท่านั้นเองนะครับแม้ว่าถ้าเราใส่ไปต้นละสองกิโลแล้วโพแทสเซียมก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะแต่ถ้าถ้าเราใส่หนึ่งกิโลอันนั้นเราเพิ่มโพแทสเซียมผสมแล้วก็หว่านหนึ่งกิโลเนี่ยก็ใช้ใช้แบบผสมจะดีกว่า
ค่ะ
แต่ทุเรียนเนี่ยควรจะผสมนะครับแล้วก็หวานเท่าเดิม โอเคครับขอบคุณพี่เล็กมากครับสำหรับข้อมูลครับค่อย
ค่ะ ขอบคุณมาก
ถึงปุ๋ยอะปุ๋ยต้องใส่ไหม
ครับในในในช่วงนี้ครับก็ไม่ต้องใส่ครับเพราะมันมันมันหลายรุ่นหลายรุ่นครับครับช่วงนี้จะให้น้ำอย่างเดียวเราฉีดพ่นทางใบอย่างเดียวให้อาหารทางใบนะครับ
อ๋อ ก็คือให้น้ำอย่างเดียว อ๋อ
ก็จะต้องสังเกตนะครับสังเกตในเรื่องของการแตกยอดอ่อนไหมนะครับคือ
อ๋ออ๋อ อ๋อไม่มีแตกเพราะว่าใบมันรู้สึกใบมันใบมันใบไม่ค่อยสดชื่นเลยอ่ะ
ครับครับครับนะเวลาเราเพิ่มน้ำเดี๋ยวมันก็เริ่มจะปรินะครับโอเคครับช่วงนี้ก็ยังไม่ต้องใส่ปุ๋ยแต่ว่าจะเน้นเป็นอาหารทางใบชุดสองนะครับแคลเซียมโบรอนนะครับใช้
อ๋อ อ๋อค่ะ
สี่สหายชุดสองพ่นเลยครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ทุกอาทิตย์เลยครับอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้งนะครับยิ่งดีครับครับให้ทางใบไปก่อน
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะโอเค ค่ะ
ครับครับพี่ยานึกพูดต่อได้เลยครับ
เออคือแบบของพี่ที่วันก่อนพี่ที่ว่าพี่สดติดตามน้องชันอยู่อะ คือตอนนี้มันมีมันมีทั้งมะเขือพวงแล้วก็มีทั้งหางแย้แล้วก็ขี้ขึ้นมาเป็นตุ่มๆถึงตอนนี้พี่รดน้ำอาทิตย์ละครั้ง
ครับ
และถึงปุ๋ยเนี่ยต้องต้องต้องใส่อีกไหมหรือว่าไป
ครับ
ยังไง
ตอนตอนนี้มันหลายรุ่นมากเลยทุเรียน
น้ำน้ำน้ำใช่ใช่
ครับ
ทีนี้
ก็อ่ารุ่นรุ่นไหนที่เยอะที่สุดอะครับพี่จารึกคิดว่าในใจเราจะเอารุ่นไหนหรือจะเอาทุกรุ่น
คือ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 พี่เอาเอารุ่นมะเขือพวงอะค่ะแต่หางแย้เนี่ยมันเพิ่งขึ้นมาไม่เยอะ
อ๋อครับ
อ่าแล้วแล้วก็ที่เป็นตุ่มๆก็ไม่เยอะเหมือนกันแต่ว่ารุ่นที่ออกมามะเขือพวงนี่เยอะ
แปลแปลว่า
หลายช่ออยู่ทีเนี้ยทีนี้
ครับ คือมะ
มันมันต้องเด็ดออกไหมค่ะ
มะเขือพวง ใช่ครับมะเขือพวงเนี่ยมันต้องเพิ่มน้ำนะครับแล้วก็หางแย้ต้อง
อ๋อต้องให้ต้องต้องต้องเริ่มให้
ต้องลดน้ำก็เป็นสักสามวันจากห้าวันใช่ไหมครับ
อ่าอ๋อสามวันรดน้ำครั้งหนึ่งนะแต่ว่านั้นแหละพี่อ่าอ่าห้าวัน
ห้าวันเราก็ ครับครับ ลดไม่เยอะ
ค่ะ
ครับจากห้าวันตอนนี้ก็ติดดอกดอกเนี่ยเราโอเคแล้วเราพอแล้วขนาดนี้นะครับแต่ทีนี้เราก็ต้องเพิ่มน้ำเพื่อให้มะเขือพวงพัฒนานะครับ
อ๋อค่ะ อ๋อ
ดอกมันไม่เหี่ยว
ค่ะ
ก็ส
ค่ะ
ก็ก็เล็งที่อันนั้นเป็นหลักแต่ก็ไม่ต้องให้มันเกินนะครับ
ค่ะ
ถึงว่ามันมันจะเหี่ยวเหี่ยวไม่เด้งไม่กลางไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราเพื่อรักษาพวกที่หางแย้ไว้ด้วย ก็อาจจะเข้ามาเหลือสามวันครั้งแต่ว่าครั้งหนึ่งก็ก็ประมาณสักสิบอ่าสิบห้านาที
อ๋อ
นะครับ ไม่ไม่เกินครึ่งชั่วโมงอะนะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ปกติ ครับก็ก็ยังให้ปริมาณที่ไม่มากเกินไปนะครับเพื่อให้หางแย้เนี่ยก็เอาได้ด้วยนะครับ
อ๋อ
ก็คงต้องต้องให้น้ำขนาดกลางอย่างเนี้ยเพิ่มสุดก็ไม่ได้นะครับ
อ๋อค่ะ